ย
สบายด
สวัสดีครับ
สบายดี
สีบายดี
สบายดี
มาจังไหนบัดนี้
เอาเอาไปยังบอก
บ่บ่ต้องเอาไหมเอา
ยังบอก
เอาเลยเอาเลย
ไปเลยเอาไปเลยเอออืม
เอาเลยวะ เอาสิบ่เริ่มสบายดีไหมบ่นี่
บ่ต้องสบายดีถ้าเฮาสบายดีแล้วตอนนี้
โอเคโอเคเนาะเอาเรื่อยๆเนาะ
อ่า
เป็นไงเป็นไง
อ่ะ
เอาเรื่อยๆเลย
เป็นไง
สบายดีสบายดี
สบาย
สวัสดีครับ
อ่า
ดี
สบายดีสบายดี
ไอไอเอื้อยทุกคนเนาะแล้วก็อาจารย์
สบายดีสบายดีสบายดี
ที่ได้มาเยี่ยมยาม
โดย
โอ๊ยบ่ได้
ถึงแล้วถึงแล้ว
บ่ได้
ถึงแล้วมา
งามแล้วงามแล้วงามแล้วบ่
มันงามแล้ว
บ่มีหมองหิม
บ่มีหมองถิ่มจักมองตอนเนี้ย
เอาเลยไปเลย
เออ
เดือนหน้าสิแต่งงาน
ดี
เอา
เอาเอาไป
สิบ่เริ่มใหม่เลยบอก
เอาเอาต่อเรื่อง
บ่เอาไปต่อเลยต่อ
เอาเลย
ต่อเรื่อง
เลยต่อเลยอ่ะต่อเลย
บ่กล้า
อืม
เอาว่าไปว่าไป
มื้อนี้เอาเอาสิก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เป็นคนบอกมื้อนี้เฮามาเยี่ยมบ้านน้องปาด
เอาเรียวเลย
มากับ ตุ๊กวิถีลาว
สบายดี
เบาเอทีมงานบ้านหน้านะครับประกาศผู้บาวผู้ศรีวิไลครับมื้อนี้มาเยี่ยมบ้านน้อง
ครับ
อืมเอ้า
ปาด ได้ข่าวว่า บ้านน้องปาดนี่มีโรงกัน
อืม
บ่เป็นกันน้ำมันนี่
กันเหล่า
กันเรา
ต้มน้ำอมฤต
กันน้ำอมฤต
อืม
เออน้ำชนิดนี้นี่เทวดากินกระตุกสวรรค์
น่ะ
เออ แม่ตั้งแต่ว่าขนาด ขนาดว่าผู้เพิ่นล่วงลับดับขันไปแล้วเพิ่นก็ยังต้องการน้ำอันนี้ครับน้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำเหล้าครับบัดนี้หมองนี้มีโรงกันเหล้าพอดีว่าเฮามีข้อเหล้าเบ้ยบ่ได้ว่าบ่ได้ว่า
ขอเราอยู่นี้
เฮ้ยของแท้อยู่นี่
ขอเราอยู่นี้
เอาวิเอามีตกผมมีผู้ชิมมา
อืม
อ่า มีมีผู้ชิมมาที่สามารถแบบว่า เอาสามารถชิมได้ว่าเราตัวนี้นี่มีจักดีกี
โอเคโอเค
อ่า มันสามารถ
ตัวชี้วัด
มันตัวชี้วัดบ่ต้องใส่ประหลอดยากครับบ่ต้องใส่ประหลอดใส่ลิ้นเบ้าเอนี่
เทอร์โมมิเตอร์เทอร์โมมิเตอร์
เออ
ตัวชี้วัดตัวชี้วัดครับ
นะครับ ตัวชี้วัดเบาเอที่เป็นคนชิมกับเบาตุก
ฮะ
ฮะเอาทั้งสองทั้งสอง
เอาทั้งสองเลย
ไอ้ไอ้ที่เป็นคนเชียร์ไอ้เป็นคนเชียร์ฮะ
เราเอก็ได้จี
อ่าโอเคโอเค
เราเอคนเดียวก็ได้
น้ำกันน้ำกันละ
น้ำกันละเออ
น้ำกันวะ
ไอ้ายเป็นตัววัดอุณหภูมิ
น้ำกัน เออ
อ่า
ผมเป็นตัววัดฟาเรนไฮต์เนาะ
เออ
อ่ามันเกิดขึ้นธรรมดาอันอันนี้คือองศาฟาเรนไฮต์
อ่า
เออ
อันนี้คือองศาอุณหภูมิ
อุณหภูมิ
อืม
ต้องคู่กันแม่นบ่
ไอ้เป็นคนเชียร์ไอ้เป็นคนเชียร์เออบาแล้วเฮาอย่าบอกกันด่วนครับ เอที่เป็นคนชิม กับตุกวิธีเล่าที่เป็นคนชิมรสชาติของเราบ้านน้องปาดสิดีบ่บ่ดีหรือสิถึงใจหรือบ่ถึงใจมื้อนี้เอทีมงานบ้านหน้ากับตุกวิธีเล่าที่เป็นคนไข่คำตอบ
โอ้โห แนวเอมากแนวเอมาก
เนี่ยบอกเอมาก
เขาบอกนี่
มามามา
เดี๋ยวเอาสักกันมา
มา ฮะ
ให้น้องปัดสักกันสิตั้งคำถามให้สักกัน
เออเอามานะน้ำปาดก่อนเนาะ
คำว่าเฮ็ดเหล่าต้มมันน่ะ
เออเออเออไอ้ก็ลืมไป
น้องปาดเริ่มต้นริเริ่มมาจังไหนเป็นจังไหนมาจังไหนเฮ็ด
อ๋อนั่นเลยเล็กๆเลยบอก
อืมแต่แรกๆเลยจำความได้เอาเรื่องนี้
เออจำความได้กะ
จักปีแล้วจักปีเราเฮ็ดมา
ได้มาอยู่ตรงนี้แหละ
ยังเกินเลย
ตั้งแต่แรกๆเลยก็เฮ็ดอยู่ท่าแขก
เกิด ครับ
แม่นเพราะว่ามีบ้านอยู่ท่าแขก
ครับ
เลยย้ายมาอยู่พี่
อืม
เกิดมานี่น้องปาดเห็นพ่อเห็นแม่
เฮ็ด
ต้มเหล้าขาวขายมาเลยบ่ต้มเหล้ามาตลอดบ่ฮึฮึ
แม่น
ฮึเจ้าของใหญ่แล้ว
อ่า
พ่อแม่จั่งมาเฮ็ด หรือว่าเจ้าของเกิดมาเห็นอาชีพนี้เขา
ยังยังน้อยๆเลย แม่นยังเห็นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้คันมีคำถามไอ้ก็สิมีคำถามเหมือนกัน
เอาก็ถามกันสักวันตัว
เออเนาะเออ
เนาะต้องถามสักกันครับ
ถามกันอีกทีหนึ่งวะ
อันมีคำถามไอ้ก็สิมีคำถามเหมือนกัน
ครับ
คือเหล้าเนี่ย เขาถามเรื่องกฎหมายคือสิบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
อ่าน้องปาดอยู่นี่อยู่บ้านเฮาเนี่ย อยู่ประเทศเฮาเนี่ย สามารถต้มเหล้ากินเองได้เลยแม่นบ่
ต้ม
โดยบ่ผิดกฎหมายแม่นบ่
แม่นต้มได้เลย
อ๋อ
คันเป็นแบบบ้านๆแบบนี้ก็สามารถต้มได้
ต้มได้เลยเฮาเอาไปขายได้บ่ต้มแล้ว
แม่น น่าน่าจะบ่ผิด ก็ได้คือกัน
ได้ครับ
โอ้ขายได้พร้อมบ่
แม่นมีคนมารับซื้อนำ
น่า
อัน
แม่นตอนนี้ก็
อันนี้ก็บ่รู้ว่ากฎหมายหรือบ่กฎหมาย แต่แต่สิแชร์ประสบการณ์
เอาแชร์ประสบการณ์เนาะ
ครับ จากการที่ผมเคยไปอยู่ทางอุดมไซเอาอย่างเช่น เพราะว่าผมเคยไปเฮ็ดคลิปอยู่ที่พู้น
อืม
เพิ่นสิไปรับซื้อเหล้านี่น่ะจากโรงต้มนี่
อาๆ
มาบรรจุบรรจุใส่ขวด
อา
ขวดน้ำน้อยๆน่ะตุกน้อย
เออๆบ่เป็นหยังสมมุติเอา
เออ สมมุติเอา
เออสมมุติเอา
เขาก็เอาจากตรงนี้นะครับ ไปขาย
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นเนาะ เอาพูดพูดได้ อันนี้พูดได้เต็มปากเพราะว่าเสียภาษีตามระบบ
อ๋อๆๆ
อย่างเช่นบุหรี่ซองหนึ่งบ้านเพิ่นสิเสียภาษีอยู่เชีย50,000โอ้500กีบ
อืม
ผมดูนะสังเกตดูจากจากสติ๊กเกอร์คำว่าภาษี
อืม
500กีบนี่ประมาณ50สตางค์บ้านเราถ้าเปรียบใช้เงินบ้านเรานี่คือภาษีของเจ้าสำหรับบุหรี่ซึ่งมันถูกมากก็บ่รู้ว่าบ้านเราเก็บหลายหรือเก็บน้อยครับ
อา อืม
แต่ว่าอยู่ทางนี้มันมันมันจะบอกแล้วว่าชำระภาษีแล้วห้า
500กีบ
ห้าร้อยกีบ
อืม
อันนี้ยกตัวอย่างเช่น
อืมๆ
ครับ แต่ว่าคำว่าเหล้าต้มนี่มันก็คือจั่งผมเห็นเนาะเห็นเขาไปรับเอาอยู่โรงโรงต้มเลย แล้วก็มาขายนำบ้านนอกบ้านนอก
อืม
แต่ว่าบ้านนอกอีหลีหม้องผมไปบ่มีไฟฟ้าใช้ครับ
อืม อืม
เขาสิหัดใส่ถุง
อ๋อกัดก้นเลย
หัดใส่ถุงครับ
บ่ยามดื่ม
อันเขาเอิ้นว่ากัก
โอ้
ตวงไว้แล้วส่ำนี้ขาย10,000เด้อส่ำนี้ขาย5,000เด้อเทใส่ถุง
เดี๋ยวๆๆๆๆอย่าฟ้าวเผยอย่าฟ้าวเผยอย่าฟ้าว
แก้วอยู่มีแก้วอยู่
เนี่ย
เผยอย่าฟ้าวเผย
ผมมาเห็นอยู่อุดมไซนี่เขาสิหัดใส่ถุง
อ๋อ
ปึ๊บ
อ๋อ
นึกพ้อนึกพ้อแต่สมัยพ่อผมกัก5บาทนี่ได้หลายเดะ
แก้วน้อยหนึ่งล่ะ
เออแล้วก็ ก็เทใส่แม่นบ่ครับ
เออเอิ้นว่ากัก
กักกักครับอยู่บ้านครับ
คันก้งเฮ้ยก้งหรือกักล่ะ
กักกักกัก
กักนี่เครื่องเกือบครึ่งขวดเด้
บ้านผม บ้านผมเอิ้นว่ากักครับ
กักนี่เกือบครึ่งเด้ครึ่งของครึ่งเด้
แม่นบ่ครับก้งบ่ก้งหนึ่งบ่ครับ
คันก้งหนึ่งนี่น้อย
กงหนึ่งห้าบาทนี่ได้หลายมาก ผมเป็นเด็กน้อยนี่เห็น
ๆอืม
ว่าแต่พ่อกินเหล้าเนาะ
อ๋อ
สุดท้ายผมก็กินน้ำคือกัน คือกันสไตล์
เว้าแล้วเว้ยบัดนี้
ตามระบบ
อีพ่อเอ้ยมาเบิ่งคลิปเด้อ
คิดพ่ออั่น
อืม
ตกกกไม่
อา
ไปซื้อเหล้ามาจากกักมันไปยังเขาไปใส่น้ำตาลกิน เขากันให้ใส่ถุงเป็นเด็กน้อยบ่แม่นบ่แม่นว่าเกิดโดนนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าเคยเห็นนะครับวิถีชีวิตแบบนี้
อา
เขาสิหัดใส่ถุงเนี่ย
อา อ๋อ
หัดใส่ถุงแล้วซึ่งอยู่อุดมไซผมเห็นน่ะ
อืม
ไปซื้อปุ๊บเขาตวงตัวละลิตรแล้วตวงว่าเออส่ำนี้ขาย10,000เด้อ
อืม
ส่ำนี้ขาย5,000เด้อเขาสิหัดใส่ถุงเนี่ยหัดใส่ถุงมากลับเลย
อืม บัดยามกินก็คือกัดก้นกินเลยนี่
การไลฟ์สิเมาครับ
โอ้นี่มั้ง
กลับไปกลับไปที่ใส่นั่น
อ๋อ
เอ้า
เดี๋ยว
จะให้น้องอธิบายอันนี้
เดี๋ยวมันมีมันมีอะไรอยากขึ้นมานี่เจ้าของพื้นที่นี่โอ๊ย
ลีหลังอยู่แล้วของพอดีกัน
เออมาที่นี่ไปมันมีอีกคำถามหนึ่ง
ครับ
เลย
อ่าน้องปาดเนี่ย สามารถรู้ได้เลยแม่นบ่ว่า มีอันใดแน่ที่ผสมในการกัน
โดย
อ๋อแสดงว่าเฮ็ดจนชำนาญ
ขั้นตอนกรรมกรรมวิธียังไง
ก็บ่ถึงขั้นเฮ็ดดอกแต่ว่าช่วยพ่อแม่เฮ็ดก็
ขั้นตอน
อืม
สังเกตอยู่ก็เฮ็ดเป็นอยู่
อ๋อ มัน มันมีหยังมันมีหยังคือ คือเริ่มต้นเริ่มหมักกาจากการหมักกาจากเจอกาการอันนี้มันมีอะไรแน่
อันดับแรกก็ต้องนึ่งข้าวก่อน
หนึ่งเขา
แม่นก็เฮ็ด
เขาหนึ่งเฮานี่บอกเขาสารเขาหนึ่งเฮานี่บอก
เอาข้าวข้าวที่มันเป็นเม็ดฮักอะข้าวท้องข้าวเปียก
โอ้
แม่นคันคันข้าว
หึ คันบ้านเฮาเอิ้นเขาปลายบ่
แม่นข้าว
ไป
เข้าไปเข้าไป
ปลายข้าวเปียกคือกัน
ก็ไปคือกันนั่นแหละ
เข้าไปเข้าไป
เขาปลายเนาะเออเขาปลายเขาปลายอืมเอิ้นเขาปลายเอามาเฮ็ดจังไดเขาปลาย
ข้าวปลายข้าวเปียก เราต้องเลือกข้าวก่อนก่อนอื่นคันเอาข้าวแข็งหลายมันสิบ่เป็นเหล้าเฮ็ดให้เหล้านั้นบ่แซ่บเลย
อ๋อ คันเขาแข็งนะ
แม่นต้องเลือก
อย่างเส้นเขาหน้าปังนี่บ่เขาหน้าปังนี่แข็งนี่
เอา
มันข้าวหลายปีเขาจะเอามาขายไหมเราก็ต้องคัดเลือกข้าวก่อน
อ่า อื
แม่นข้าว
ม
ต้องเป็นเขาไหม
ปีแรกปีหยังแม่
อ๋อ
ข้าวไหม้ข้าวไหม้ให้หอม
เราเนี่ย
มากเลยให้หอม
อ๋อ เพิ่งเป็นความรู้ใหม่ๆความรู้ใหม่ๆ
ครับ
เลย
อ่าอะเฮาคัดเข้าได้แล้วเฮ็ดจังไดมาเอาตุ๊กขยับเข้ามาติ
ฮะไปแล้ว
สิมีคำถามนำหมู่เลยไหมห้อย
แล้วก็เอาไปม่า เอาข้าวไปม่า
อืม
ให้อาจารย์เล่ากันแล้ว
เอาเข้าไปมา
แม่นแล้วก็หวดใส่
มาแบบเฮาสินึ่งข้าวกินนี่บ่
แม่นคล้ายๆกันเลย
อืมอืมอืม
ขอแต่มันหลายกว่าเท่านั้นแหละ
อ๋อแต่มันหลายกว่าอืมอืมอืม
แม่น แล้วก็เอาไปนึ่ง
เอาเนี่ยอ๋อต้องมานึ่งอีก
มานึ่งอีก
นึ่งแบบเฮาสิกินเลย
แม่น
อ๋ออืมอืมเฮ็ดแล้วบัดจังไดบัด
เลย แล้วก็มันสุกแล้วก็เอาออกไปตาก ตากให้มันเย็นก่อน
ให้มันเย็นแล้วเอามาพึ่งเนาะแผ่ออก
โรยมาผึ่งก่อนมาผึ่งมาแผ่
กระจายออกแผ่ให้มันเย็น
อ่า
อ่า
แล้วก็จะมีแป้ง แป้งแบบแป้งลาวอะนะแป้ง
เองเล่า
โอ้
ลาว แป้งเหล้าที่เขาเจ้าเฮ็ดเอง
แป้งเหมือนแป้งเหล่าโทหยังนี่บ่
อืมเขาเจ้าแบบมีอิหยังมาเฮ็ดแป้งดอกมาเฮ็ดเป็นเหล้า
นะ ครับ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 
บ่บ่ละ
บ่รู้คือกัน
ลักษณะแบบแป้งเหล่าโทนี่บ่
วิธีแก้ครับว่า
ประมาณประมาณนั้นครับ
ตัวเป็นคือ
อันนั้นบ่รู้คือกัน
เอา แม่นครับ ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ
มันเป็นแบบเป็นปั้นเป็นปั้นนะปั้นใหญ่
เดี๋ยวใส่แป้งเราทั่วบ้านเฮาแล้ว
อืมอืมอืม
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ๆแล้วก็
เข้าใจ
ที่ครับ
มาคนใส่เดียว
คือกันแหละครับ
คนใส่เดียวกับข้าวแล้วก็เอาไป
เฮาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาต้องตวงบ่ว่าข้าวจักหวดสิได้แป้งจักกิโลจั่งใดนี่เฮาตวงบ่
มักใส่กระถาง กระถางหนึ่งกะแป้งหน่วยหนึ่งกำหนึ่ง
ก่อนหนึ่ง
คำว่ากระถางหนึ่งนี่หมายถึงว่าข้าวหวดหนึ่งนี่เนาะ
ก้อนหนึ่งอืม
ครับ
ข้าวหวดหนึ่งต่อแป้งกำหนึ่งเอามาโห้ยใส่กัน
ก้อนหนึ่ง แม่นแม่น
แล้วก็เอาไปนึ่งไหมบ่หรือจะไปอะไรบัดนี้
อ่า หลังจากเรานึ่งแล้วเราก็มาน้ำให้มันแตกตัวแล้วก็เอาแป้งมันมาโรยใส่เราแบ่งเราแบ่งเป็นห้ากระถาง
ครับ
อ๋อ
อืมห้ากระถางก็ได้เหล้าอยู่20ลิตร
โอ้
อ่าอ่า
เอาสมมุติว่าเฮาซื้อข้าวเฮาซื้อข้าวมาถังหนึ่งจักกีบ
อ่าห้าสิบโลก็ประมาณ
โลละ
ห้าห้าแสนปลายประมาณนี้ห้าแสนหกแสน
โล ห้าแสนห้าแสน
อ่า50โลนี่คือ500,000
พันกว่าบาท
เฮาซื้อแป้งเหล้าเท่าใดห้าห้าก้อนอ่าแป้งเหล้าห้าก้อน
เฮ็ดเอง
โอ้แป้งเหล้านี่เฮ็ดเอง
โดย
ป๊าดแป้งเหล้าเฮ็ดเองก็เป็นบัดนี้ อ่าบัดที่นี่พอเฮาเอาเฮาเอามามาแล้วบัดนี้เฮาได้เฮาได้เหล้าห้าห้าลิตรเอ้ย50ลิตรได้เหล้าจักลิตรก่อน
อันนี้ก็บ่รู้คือกัน เดี๋ยวเราหาถัง
ได้เหล้าห้าถังถังหนึ่งจักลิตร
อืมถังหนึ่งก็แบ่งครึ่งเอา
สอง
แบ่งข้าวครึ่งหนึ่ง แล้วก็ยังสิมาน้ำอีก ยังผ่าน้ำประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ เฮาซื้อข้าว500,000กีบเนี่ยเฮาซื้อข้าว500,000กีบเนี่ยบัดนี้ยามเวลาเฮาเฮ็ดเหล้าได้แล้วปุ๊บเนี่ยเฮาเอาไปขายเฮาเอาไปขาย สมมุติว่าขายได้ได้ขายทั้งหมดเนี่ยในในในการเฮ็ดของเฮาหา500,000กีบเนี่ยเอาไปขายทั้งหมดเนี่ยได้กำไรหลายบ่
ก็บ่หลายปานใดก็พอพอพอได้
อืมพอได้
ก็ลิตรหนึ่งลิตรหนึ่งขายอยู่เรือนก็ลิตรหนึ่งสามสิบ
อ๋อลิตร
ตึกหนึ่งก็
พัน
ห้าสิบบาท
สามสิบพันห้า
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทห้าแสนกีบแล้วก็
ห้าแสนกี่ประมาณเจ็ดแปดร้อย
แปดร้อย
แปดร้อยแปดร้อยตีเรียกกลม
แปดร้อยห้าสิบบาท ห้าสิบบาทเออว่ากะสิกะงามอยู่เด้
ประมาณแปดร้อยครับ ครับ
กำไรก็พอโอเคอยู่เนาะ
ดีก็ไม่แนวเฮ็ด
แต่ดีก็บ่มีแนวเฮ็ดครับ
คนคนทางนี้คนเพิ่นว่าเอิ้นมาอยู่บ่มีแนวเฮ็ด
ถือว่าโอเคอยู่ครับถือว่าโอเคอ่ะเอาล่ะเฮาบ่ต้องถามไปลึกไปหลายกว่านี้เนาะนะครับเพราะว่าเฮารู้แล้วว่าตอนนี้เฮาอยู่ที่โรงกลั่นแต่ว่าโรงกลั่นนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเหมือนที่เฮาเคยเห็นทั่วไปครับเพราะว่าโรงกลั่นนี้เป็นโรงกลั่นครอบครัวนะครับเป็นโรงกลั่นครอบครัวที่เฮ็ดส่งตามบ้านส่งหยังเป็นยามเพิ่นมีงาน การมีงานมันก็สิมาซื้อเนาะนะครับมันก็สิมาซื้อไปเพื่อที่ไปใส่การใช้งานเพิ่นเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งกันครับ
ครับ
ผู้นี้ที่เป็นผู้ชิม ผู้นี้เป็นผู้หยังก่อน
ผู้ตรวจ
ผู้ตรวจ
ผู้ตรวจการ
มีตรวจ
ตัวอ้ายบ่ได้ดอกว่าเขาไม่เขาเก่านะอ้ายรู้เบิดแหละ
รู้เบิด
อืม
รู้เลยว่าอันนี้เจ้าเจ้าสิว่าเขาไม่ก็บ่แม่นอะ
นี่ จะเอาของเก่ามาได้นี่
เจ้าบอกว่าเจ้าเขาไม่มาเฮ็ดมันบ่แม่นคันอ้ายตรวจน่ะ
นี่ เออ
อ้ายรู้ได้ว่าเขาเก่าเขาไม่เป็นจั่งใดอ้ายแยกแยะออกเลย
นั่นเป็นผู้เซียนนะเซียนนี่
แต่รสชาติ
ได้แล้วเซียนนะเซียนเหล่าแล้ว
ไป
อ้ายรู้บ่ดิ
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งแหมแล้วปากก็สร้างไป
ว่าอ้ายบ่ได้ดิเอ้ยโอ้เออเดี๋ยวเราเอา
อย่าดิ
มาเบิ่งลงกันก่อน
เขาเก่าก็ว่าเขาไม่บ่ได้อ้ายรู้เบิด
อันนี้ร่วมกันกันก่อนก็ว่าเบิ่งร่วมกัน
ระบบไอ้มันตรวจบัตรมาแล้ว
แต่ว่ารุ่นนี้เลยตัวเผา
ไอ้ไปต้มเหล้าอธิบายแต่ว่าที่ก่อนโอ้หอมเลย
อันนี้ห้องกันครับห้องกันมันก็สิมีพวกฟืน มีพวกฟืน พวกเตา พวกหม้อหยังต่างๆ ครับเมื่อนี้เราสิได้เห็นนะครับ มันเป็นโรงกลั่นแบบครอบครัวเราอาจสิบ่คำว่าคำว่าความยิ่งใหญ่อลังการอาจสิบ่เกิดขึ้น แต่ความเป็นครอบครัวเราสิได้เห็นมื้อนี้ครับมามาเบิ่งว่ามันมีหยังแหน่
อธิบายขั้นตอนให้ฟังไง้
โอ
อันนี้เป็น
อ่ะอธิบายอธิบาย
อ่าได้ได้ให้
หม้อนึ่งข้าว
อธิบาย
ให้ระบบขึ้นมากัน
อ่ะระบบมาแล้ว ชัดเจนไหมภาพชัดเจน
เอาพลังงานจากผมอะไร
จีนวะ
เออเอออันนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นหม้อนึ่งข้าว
มาเบิง
หม้อนึ่งข้าวก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
มาเบิงมาเบิงอ๋อ เอาเอาอีกอย่างหนึ่งแบบไหนนี่เอาเอาหาแนวปิดนี้
แม่นเอาเอาแหยงเอาแหยงมาใส่
แล้วเอาเข่าลง อ๋อแล้วก็เอาข้าวสารที่เข้ามาแล้วเอาลงนี้
เอาแหยงมาใส่ โดยแล้วก็
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วให้ยังไงบ้าง
นึ่งแล้วก็
บ้านเฮาเขาเอิ้นหยังคือก้นมวยเนาะ
แม่นคนมือคือกันแต่
เอออ่า
เออก้นมวยอันนี้
ว่ามันใหญ่กว่า
กระเตี้ยวกระเตี้ยวกระเตี้ยว
อันนี้อันนี้เออ
เออ
กระเตี้ยวมวย
อันนี้เปรียบเสมือนก้นมวยบ้านเฮาน่ะ
อ่าเปรียบเสมือนกระเตี้ยว
แม่นแม่น
อืมโอเค
มวยอ่า
เราแต่มันใหญ่กว่า
โอเค โอเค โอเค
เลยโดยประมาณนี้
มองมองออก
อ่า ข้อหนึ่งแล้วเฮ็ดจังได
เอาไปตากแดด
โอ้ยไปตากอีก ตากเสร็จแล้วเอามาเฮ็ดจังไดบัดนี้ส่งเรียบร้อยเอามาเฮ็ดจังไดเอามาลงอีกบ่
แล้วก็ บ่อแล้วก็มักใส่กระถางเอากับคนเหียใส่
เอาไปมัก
มักใส่ถัง
แม่นคนใส่ปอใส่แป้ง
เอาไปมักใส่ถัง
หมักใส่
แล้วก็
ใส่ถัง
แป้งเหล้า
ใส่
ที่อีหล่า
แล้วก็ไปใส่
แป้ง
มักอยู่ใส่บัดเนี่ย
ถัง
อยู่อยู่ทางนั้นพุ่น
อ่ายกตัวอย่างเช่นบัดนี้คิดออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เออคือเดือกแล้วอ่ะมักเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ก็คือแบบว่าหนึ่งเขาเรียบร้อยแล้วคือจังหนึ่งเขาแล้วเขาไปใส่ไปให้มันอันนั้นเราไปตากแดด
อ่ะ อ่า
ตากแดดแล้วเอาแป้งผสม
อืม
อืม
แล้วก็ไปมักใส่ถัง
อืมอืม
อ่าถังจังไหนบัดเนี่ยถังที่เขามักบัดเนี่ยอ่ะ
ทางทางทางนั้นพุ่นนั่นเลย
เขาสิใส่เวลาโดนเท่าใดนานส่ำใดก็ต้องเนาะ
ทางดำ
อ่าอ่าอ่าไปเบิ้ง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 
อ่า เอา สมมุติเขาได้
อ่า
อ่า
อ่าต้องได้เห็นมันนี่ต้องได้เห็นโอ
เอาเอา
มีถัง
้
ตัวนี้ก็ได้
นี้เลย
อ่าอ่าอ่า
โอ้นี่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 อ่ะ
นี้เลย
เอาเอาอธิบายกันมาเนี่ย
เปิดเปิดได้ปะเปิดได้ปะ
อืม
น่าเห็นบ่
อ๋อ
อ่า
ซะน่ะ
เห็นภาพเลยบัดนี้
เป็นประมาณนี้
นั่นน่า
เป็นอะไรเข้าเข้าเป็นจังไดงามบ่ขี้ไร
เบิ้งเบิ้ง
งามบ่
บ่ทันได้ชิมรสชาติเสีย
เบิ่งนะ คุณสมใจ
งามอยู่บ่ผู้เซียน
อันนี้เพิ่นสิตัวว่าเขาไม่เขาเก่ากับแล้วแต่เพิ่นสิตัวไปดอก
ต้อง อืม
แต่ว่าผมซิมมึงแล้วคำนึงปุ๊บผมสิรู้เลยฮู้
หูเลย
กินเหมือนเหล้าโทน
เลย ตัวว่าอันนี้เขาไม่ก็ช่างผมรู้ว่ารสชาติเขาเก่าเขาไม่มันเป็นยังไง
เหรอ เหรอ โอ้
นี่คือผู้เชี่ยวชาญครับ
หอม
หอมอีหลีอ่ะ
หอม
หอมนี่เอแสดงว่าเขาไม่ได้เอ
อันนี้ยังไม่ได้ผ่านน้ำนะ
ตัวผมไม่ได้ครับ
แม่นบ่
ตัวผมไม่ได
ต้องซิมก่อนแม่นบ่
้ ต้องซิมก่อน
เอาโอเค
เออ
อ่ะหลังจากนี้
เมื่อ อ่าหลังจากนี้แล้ว
เอามากกว่านี้มันก็ประมาณหลายๆมื้อ
เฮ็ดจังไดบัด
จากมือจากมือโดย
แล้วเขาก็ผ่านน้ำ
จักมื้อ
โดยประมาณ
ประมาณสี่ห้ามื้อ
สี่ห้ามือ
แบบ
หลังจากสี่ห้ามือเราเฮ็ดจังไหนต่อ
แล้วก็ผ่าน้ำ
เอาน้ำมาใส่
พาน้ำเอาน้ำมาใส่
อืมเอาน้ำมาใส่
น้ำใส่หลายซ้ำไหนป่ะเนี่ย
เต็มนี้เลย
เตรียมนี่เลย
โอ
โอเค
เต็มนี้เลย
้น้ำเต็ม
หลังจากเอาน้ำใส่แล้วเก็บไปโดนปานไหน
ก็คันน้ำคันมันใสนะคันมันใสก็เป็นต้มเขาก็เบิ่งจากข้าว
อืม
โอ
มันจมลง
อ๋อต้องให้เขามันจุ่มลงก่อน
้
แม่น
เอา
อ๋อ
เอาเอา
คันข้าวยังฟูอยู่ ยังเห็นข้าวอยู่กระต้มบ่ได้เอามากิน
โอเค
โอเค เอาหลังจากต้มเรียบร้อยมาที่นี่ครับ
แล้ว
เสียเรียบเสียเรียบร้อยเสียเรียบร้อย
อ่ะแช่เรียบร้อย เออแช่เรียบร้อยจะบ่มาต้มอ่าอ่าแช่เรียบร้อย
ยังมาหอดต้มยังมาหอดต้ม ข้ามไปขั้นตอนชิมเลยในบ่ตอนนี้ แล้วบอกเอมัก
เป็นนักทำลาว
เกี่ยวปากแมว
อ่าเสียเวลา
แล้วบอกเอมัก
อ่ะเหตุการณ์ต่อไป พวกเอถาม ว่ามันจะเป็นยังไง
สมมติว่ามันพอต้มแล้ว
อืม
เฮ็ดจังไหนต่อ
เอาไปต้มเลยบัด
ให้หน่อยแป๊บ
อ่ะต้มจังไหนบัด
เอากระตักใส่กระ
ต้มใสเอาไป
วิธีการ
ตักให้หนูหน่อย
ต้มใส
อ่
ไปเบิ่ง
อ่ะยางมา
า
เรื่องขั้นตอนต้อง
นี่หม้อต้มบัดนี้
แล้วบอกเอมักเนาะ
หม้อต้มเหล้าเด้อ
อันนั้นหนูจิ
อ่ะยางมาเบิ่งกันนะ
ยางค่ะ
หม้อต้มเหล้า
เอาเป็นตุกบ่อย
คนละหม้อนะวันนี้
เอามันคือไปอยู่หัน
คนละหม้อ
ลืมสลือกัน คนละหม้อ
โอ้ต้องเอาต้องเอาไปคุ้มไปหัน
แม่น
เอาเอาไปใส่ใส่นี่ไฟใส่
ไฟหม้อนี้
โอ้มองเดียวกัน
แล้ว
หม้อต้ม
นี่
นี่โอ้หม้อไผ่หม้อเพิ่น
โอ
แม่นอันนี้หม้อนึ่งอันนี้หม้อต้ม
สลับปรับเปลี่ยนสลับ
อ่า
้
ต้มต้มทั้งเขาทั้งน้ำทั้งหมดเลย
อันนี้หม้อต้ม
อันนี้ความไว้คือ
ต้มใส่กันเบิดบ่หรือเอาแต่น้ำมาต้ม
แยกขี้แยกน้ำ
โอ้ปั้นมานะ
อ่า
เอาแต่น้ำมาต้ม
เอาแต่น้ำมาต้ม
อืม
เอาน้ำเอาขี้ขี้เหล้าของขี้เหล้า
อ๋อ เอ๊ะต้มแล้วเนี่ยเอาให้จังไหนวะ มันจังใส
มันก็ อ่า เวลาเขาต้มเนาะเขาก็จุไฟใส่มันก็ระเหยอาย
อ่ะบ้านเนี่ยกรรมวิธีเป็น
อาย
กลายเป็นอาย
ไง ก็สิกั้นสิกรองมาได้เอา
มันมา เออท่อมันเนาะ
อาย
มันจะมีท่อของมัน
จะอายกลายเป็นของเหลว
มาทอทอทอยกตัวอย่างเช่น
ท่อทางไหนเนาะนี่เด้ท่อนี่ท่อ
ไหน
อ่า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 ยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น
นี่เลยท่อ ท่อ
อ๋
โอ
จุไฟ
้
อ
ทอทอมาจากไหนนี่ทอมาจากไหนนี่
มันจะมีขามันนะ ขามันอยู่ทางเทิง
ซุปได้ปะ
โอ้นั่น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 ฟ้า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 นั่นฟ้านั่นทุบใต้ฟ้านั่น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 
แม่ท่อเอาผ้านี่ แม่แล้วใส่ตัวนั้น
ซุปใส่ซุปใส่ทางนั่นกุ๊บ
แม่แล้วก็ซุบซุบตัวนี้อีก
โอ
เอาใส่ต่อกันแบบนี้
้เข้าใจแล้ว
ต่อไปใส่
เอาตัวนั้นมันงุ้มนี่เป็นบ่
แบบนี้เลยสาธิต
ไม่
ตัวตัวเออเอาเอามามามาเห็นให้มันดีมันงาม
ให้เห็น นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลย เอาขาใช่ไหม
เอาฝามาใส่เอาฝามาใส่
นี่ปึ๊บแบบนี้
น้องปัดเอาฝามาใส่ให้ในพี่น้องเขาเบิ่ง
เอา
เอาฝามาใส่
ปล่อยนะ
ยกตัวอย่างเช่นเนาะ
น้องปาดคักได้ผู้เอาฝามาใส่น้องปาด
ประมาณนี้
จังสี่แมันบ่
อันตัวนี้อยู่นี่บ่เนี่ย
แมนยูนี้
โอ้โอ้ มันสิเข้ากันกึบกับฝาฝานั่นเพราะว่าตัวนี้มันตัวใหญ่กว่าตัวต้มมันตัวน้อยกว่านี้
แมนยูต้น นี่ตัวต้นแม่
มันสิงุ้มกันพอดี
โอ
อันนี้ยกตัวอ้ย่างเช่นเขาบ่ยกตัวนั้นมา
อ่า
อ่ายกตัวอย่างเช่นมันสิเข้ากันพอดี
อ่า อ่า
แล้วก็จุไฟใส่
ดูไฟใส่บึ้มบึ้ม
จู
มันก็
บึ้ม
จูไฟใส่นี่
เข้า
เลยมันมีไฟอยู่นี่
เอ้า น้ำมันอยู่พุ่น มันขึ้นมาจูใส่นี่
มันระเหยค่ะอายออก
อายนะนี่
อายออกมัน
โอ้
อายมันมาแล้วแลน้ำพอมาแล้ว
มันก็ไหลขึ้นมา
โอ้โอ้
เนี่ย
แม่ไหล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 
โอ้โอ้เออ
อ่า
ลงนี้
เออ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 
อ่าแลน้ำพอมาแล้ว
แล้วมันก็ผ่านลงนี้นี่มันจะมีเล็กอยู่ตรงนี้นะกันเล็ก
อืม
อ๋อ
ตัวนี้ไอ้เข้าใจถือป่ะเนี่ยเรียกว่ารอยเย็นได้ปะ
บอกอยู่
เออ คิดว่านั่นน่ะ
สิสิความร้อนกลับมามาเจอรอยเย็น
อืม
นี่นี่รอยเออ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 
น้ำในกระฮ้อนอีกยามต้ม ฮ้อนจนหมดเลย
มันจังไหนป่ะเนี่ยบัดบัดสิเป็นเรา มันออกไส
มันก็ไหลลงนี้นี่มีหูน้อยๆอยู่ตรงนี้
คือคือคือน้ำเรานะครับอาจารย์ครับ มันสิว่าได้เขาเขาด้านตรงนี้
เออ
นี่
มันแค่ใส่น้ำตัวนี้เป็นรอยเย็นครับ
เออเออ โอ
แต่ว่าเราเรามัน้จะออกจากท่อตามข้อเข้าใจผมนี่
อืมอืม
ว่าสิบ่มีบทบาทแล้วก็พอเว้าเลยดอก
เอาเอาเบานะเบานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
เอา เบานะเบานะเอา
อยากอ่ะ
มันก็
เบาเบาเบา
ระเหยครับอาจารย์ครับ
เลยอ่ะ
ครับ
ผ่านผ่านจากความร้อนขึ้นมาระเหยครับระเหยแล้วก็เกิดการควบแน่นแล้วก็ผ่านช่วงเย็นลง
อันนี้นะ ไหลขึ้นมา
นี่ฟิสิกส์กับทางนี้
มา เสร็จแล้วก็เออควบแน่นเสร็จก็ยศเป็นยศเป็นยศน้ำลงนี้ครับ
อืม
นี่ครับกลายเป็นเหล้า
นี่เลย
นี่นะ
ทันทีเลย
ไหล
มองเอา
โอ
ลงนี้
มองไม่ได้ถิ่มเป็นปะ
้มองเอาอยู่
อืมบริที
นี่คือมองเอา
นี้
นี่เอาน้ำไปไฟมาอยู่ตรงนี้
มองเอาอยู่นี้ อ
นี่เอาน้ำมาตักลงนี้
ื ม มันอยู่นี่
บักอี
ไฟกับจุแห้งมาได้อีก
บักอี ถ้าบักอี
อ้าว
มันสีเขียว
บ่
ค่อยค่อยค่อย
คันไฟจูแห้งขิวบ่
ของนี่หอเอาเอาไปสม่ำเสมอ
เอามันต้องใจเย็น
โอ
อืมแล้วทีมงานบ้านหน้าก็เอาซากมาปูแล้วก็นอนเอาปะโตงกันอยู่นี่
้ ตรง
แล้วเอ๋มาก
เออหรือเมาบ่ไม่ตาย
เอาละมาที่นี่เอาห้องหูแล้วว่ามันเป็นเราเป็นเราแล้วไปเอาเข้าไปเบิ่งเราว่ามัน
เป็นแล้วเป็นเราแล้วบัดเนี่ย
ไป
เป็นอยู่ใส่บัตรมา
เริ่มไปกินมาดิ
เรื่องนี้
ผมอยากให้ข้ามกันตอนนี้ตั้งแต่สากแรกแล้วเนี่ยสากแนวผมมักเนี่ย
เดี๋ยวเขานำมาเบิ่งกันว่า ตอนที่มันเป็นน้ำเราแล้วน้ำเรามีสีจะเป็นเราครับ
จับอะไรตรงนี้ เตรียมกันเตรียมกัน
เรียงขั้นตอนเอา
เนี่ย
ขั้นตอนนี่แหละวิธีขาย
ว่าตวงยังไงใครยังไง
อ่าวิธีขาย
หลังจากหลังจากที่ว่าไป
นี่
หลังจากที่เขาไปเบิ่งว่าไป
แม่หลังจากที่เรา
ว่าว่าเลยว่ากันหนึ่งสองสามหลังจากที่
เอ้า หนึ่งสองสามหลัง
อ้าว